สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจจากงาน Google I/O สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ คือจากข้อมูลที่เรามีทั้งประกาศเอง บทวิเคราะห์ หรือแม้แต่เสียงจากคนที่ไปงานนะครับเอ่อทุกอย่างมันชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า อนาคตที่ เอ ไอ เป็นศูนย์กลางเนี่ยมาแล้วจริง
ใช่ค่ะ Google เขาประกาศชัดเลยนะคะว่านี่คือเอ่อยุคทองใหม่ของการค้นพบเลยนะ ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นส่วนตัวมากขึ้นทำงานเชิงรุกมากขึ้น แล้วก็ทรงพลังมากขึ้นด้วย
ๆ โหฟังดูยิ่งใหญ่
ค่ะ หัวใจสำคัญเลยก็คือการพัฒนา Gemini นะคะ ให้กลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าแบบจำลองโลกหรือ World Model
แบบจำลองโลก
อืม คือให้ เอ ไอ มันเข้าใจโลกรอบตัวเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาษา แล้วก็สร้างเอ่อผู้ช่วย เอ ไอ สากลขึ้นมาค่ะ
ครับผม เป้าหมายดูยิ่งใหญ่มาก ลองมาดูกันหน่อยครับว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง แล้วนักวิเคราะห์เขามองเรื่องนี้ยังไงกัน เริ่มที่ตัวหลักเลย Gemini มีอัปเกรดใหญ่เหมือนกันนะ ทั้ง Gemini สองจุดห้า Pro ที่ว่าเก่งขึ้น มีโหมด Deep Think ด้วยสำหรับวิเคราะห์อะไรซับซ้อน
ค่ะ แล้วก็มี Gemini ทู Fast ที่เน้นเร็ว เน้นประหยัดพลังงาน
อืม อืม
แต่แต่ที่ไม่ใช่แค่โมเดลใหญ่นะคะ ที่น่าสนใจคือมีโมเดลเล็กอย่าง Gemma ทรี เอ็น อันนี้เป็น Open Source ด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
คือมันออกแบบมาให้รันบนเครื่องได้เลย แบบว่าใช้แรมน้อย อันนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญเลยค่ะทำให้ เอ ไอ มันทำงานได้โดยไม่ต้องต่อเน็ตตลอดเวลาเพิ่มความเป็นส่วนตัว หรือทำงานออฟไลน์ได้
เข้าใจเลย
แล้วก็ยังมีโมเดลเฉพาะทางอีกอย่าง MedGemma หรือ SignGemma สำหรับแปลภาษามือ คือเขาพยายามทำให้ เอ ไอ มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ คือ Gemini Live ใช่ไหมครับ ที่เอา Project Astra มารวมด้วยทำให้ เอ ไอ มองเห็นแล้วก็โต้ตอบกับสิ่งรอบตัวเราผ่านกล้องได้เลย แบบ real time
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เปิดให้ใช้ฟรีด้วยนะ
โอ้ ดีเลยครับ แล้วยังขยายไปลงทีวี Wear โอ เอส หก ในรถยนต์อีก
ค่ะ การใช้งานก็โตเร็วมากนะคะ ปริมาณโทเค็นที่ เอ ไอ ประมวลผลเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่ม ห้าสิบ เท่าในรอบปีเดียว
ห้าสิบ เท่า
ค่ะ เป็น สี่ร้อยแปดสิบ ล้านล้านโทเค็นต่อเดือนแล้ว นักพัฒนาที่ใช้ Gemini ก็เพิ่มเป็น เจ็ด ล้านคนแล้ว
โอ้โห การยอมรับเร็วมาก
แต่แต่ก็มีเสียงสะท้อนจากคนที่ไปงานมาบ้างนะคะ ว่าแบบแทบทุกอย่างในงานวนอยู่แต่กับ เอ ไอ กับ Gemini อะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้บางคนรู้สึกเอ่อเริ่มล้นล้นๆนิดหน่อยกับข้อมูล เอ ไอ อะนะคะ
ก็พอเข้าใจได้ครับ เครื่องมือสำหรับ Dev ก็เน้น เอ ไอ เต็มที่เหมือนกัน Gemini ใน Android Studio ช่วยเขียนโค้ด หรือ Firebase Studio นี่ก็ช่วยสร้างแอป เอ ไอ บนคลาวด์เลย และไอ้ความสามารถในการเข้าใจบริบทของ เอ ไอ เนี่ย มันก็กำลังจะเปลี่ยน Google Search ไปเยอะเลยใช่ไหมครับ เปิดตัว เอ ไอ Mode ในอเมริกาแล้วทำให้ถามอะไรยาวๆ ซับซ้อนๆได้
ใช่ค่ะ ถามต่อเนื่องได้เหมือนคุยกับคนเลย แล้วก็มีฟีเจอร์เสริมอย่าง Deep Search สำหรับหาข้อมูลลึกๆ
อือฮึ
แล้วก็ Personal Context อันนี้น่าจับตา คือ เอ ไอ จะเอาข้อมูลส่วนตัวเรา ถ้าเราอนุญาตนะ มาช่วยปรับคำตอบให้ตรงกับเรามากขึ้น
โอ้โห อันนี้ก็มีทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็เอ่อน่ากังวลเรื่องส่วนตัวนิด ๆ เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ นักวิเคราะห์ก็ให้ความสนใจประเด็นนี้เยอะเหมือนกัน
แล้วที่ฮือฮากันมากก็ฟีเจอร์ช้อปปิ้ง Virtual Try On ให้ลองเสื้อผ้าเสมือนจริงจากรูปเราได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ Agentic Checkout อันนี้ล้ำไปอีก คือ เอ ไอ ช่วยตามราคาให้ แล้วกดซื้อให้เลยถ้าถึงราคาที่เราตั้งไว้
คือ เอ ไอ ไม่ใช่แค่หาข้อมูลแล้วนะคะ แต่ช่วยตัดสินใจซื้อให้ด้วยเลย
ใช่ครับ มอบอำนาจให้ เอ ไอ มากขึ้นจริง
แต่การเปลี่ยนแปลง Search แบบนี้นะคะ มันก็กระทบเอ่อผู้สร้างเนื้อหาบนเว็บโดยตรงเลย
ๆ อ่าจริงด้วย
เพราะพอ เอ ไอ มันสรุปคำตอบให้ในหน้าค้นหาเลย คนก็อาจจะไม่ได้คลิกเข้าไปเว็บต้นทางน้อยลง อันนี้เป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์กับคนในวงการเอ่อจับตาดูกันอยู่เลยค่ะ เริ่มมีข้อมูลแล้วว่า ซี ที อาร์ หรืออัตราคลิกเนี่ยมันลดลงจริง ๆ ในกลุ่มที่เห็น เอ ไอ Overviews อะค่ะ
ครับก็น่าติดตามผลกระทบตรงนี้จริง ๆ ทีนี้พอ เอ ไอ มันมองเห็นและเข้าใจโลกได้ มันก็ปูทางไปสู่พวกอุปกรณ์ใหม่ ๆ ด้วย อย่าง Android เอ็กซ์ อาร์ ระบบปฏิบัติการสำหรับแว่นตาอัจฉริยะ อุปกรณ์ วี อาร์ เอ อาร์ ที่เปิดตัวทางการแล้ว
ค่ะ ที่ร่วมมือกับ Samsung ในโปรเจกต์ Moohan นะคะ แล้วก็มีแบรนด์แฟชั่นอย่าง Gentle Monster ด้วย สร้างแว่นที่ดูใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันมากขึ้น
ครับผม
จุดเด่นคือเขาฝัง Gemini เข้าไปเลยทำให้แว่นมันช่วยเราได้หลายอย่าง ทั้งแปลภาษาสดๆนำทาง หรือตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เห็น
ตอน demo ดูมีประโยชน์มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังมีคำถามอยู่ว่า เอ๊ะ มันต้องต่อกับมือถือตลอดไหม หรือว่าจะวางขายจริง ๆ เมื่อไหร่ อันนี้ยังเอ่อยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ค่ะ
ครับผม นอกจากแว่นแล้ว เครื่องมือสร้างสรรค์ด้วย เอ ไอ ก็เก่งขึ้นไปอีก Veo สาม นี่สร้างวิดีโอมีเสียงมีบทพูดได้แล้ว Imagen สี่ ก็สร้างภาพสมจริงขึ้น แสดงตัวหนังสือได้ดีขึ้นด้วย
อ๋อ แล้วก็มี Flow สำหรับคนทำหนังโดยเฉพาะเลย ใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างช่วยตัดต่อ
โอ้ครบวงจรเลย
ค่ะ แล้วก็ Google Beam ที่มาจากโปรเจกต์ Starlight อันนั้นที่เปลี่ยนวิดีโอคอลเป็นภาพ สาม มิติเหมือนคุยอยู่ห้องเดียวกันเลย ไม่ต้องใส่แว่นนะคะ อันนี้จะเริ่มให้ลูกค้าธุรกิจใช้ในปีนี้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ
แต่ถึงแม้จะเปิดตัวเทคโนโลยีเยอะแยะขนาดนี้นะคะ ปฏิกิริยาตลาดหุ้นกลับ เอ่อ ค่อนข้างนิ่งๆ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ นักวิเคราะห์บางส่วนเขามองว่า ตลาดอาจจะเริ่มเหนื่อยกับการประกาศเรื่อง เอ ไอ ซ้ำๆแล้วอยากเห็น เอ่อโมเดลธุรกิจหรือวิธีทำเงินที่ชัดเจนมากกว่าแค่โชว์ว่าทำอะไรได้บ้าง
ซึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับการประกาศ plan สมาชิกใหม่ด้วยใช่ไหมครับ เอ ไอ Pro แล้วก็ เอ ไอ Ultra ที่ราคาสูงมาก ตั้ง สองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ เก้าสิบเก้า เซนต์ต่อเดือนสำหรับกลุ่ม Pro
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันว่าตลาดจะตอบรับราคาระดับนี้แค่ไหน
ครับผม
แต่ท่ามกลางความล้ำหน้าทั้งหมดนี้นะคะ Google เขาก็ยังย้ำเรื่องการพัฒนา เอ ไอ อย่างรับผิดชอบนะ มีการเปิดตัว Synth ไอ ดี
อ๋อ ใช่ใช่ที่เป็นลายน้ำดิจิตอล
ค่ะสำหรับใส่ในคอนเทนต์ที่ เอ ไอ สร้างจะได้รู้ที่มา แล้วก็มีโหมด Deep Think ใน Gemini ที่ช่วยให้ เอ ไอ มันคิดให้รอบคอบขึ้น ในประเด็นที่ละเอียดอ่อนค่ะ
ครับ ก็ถือว่าพยายามสร้างความมั่นใจด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมประเด็นสำคัญสำคัญจาก Google I/O สองพันยี่สิบห้า นะครับ เห็นชัดเลยว่า Google ทุ่มสุดตัวกับ เอ ไอ จริง ๆ พยายามใส่เข้าไปในทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ คำถามที่น่าคิดต่อไปแล้วก็น่าติดตามมาก ๆ ก็คือ พอ เอ ไอ มันสามารถมองเห็นโลกได้ เข้าใจบริบทต่างๆ ได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งตัดสินใจแทนเราได้มากขึ้นเรื่อย ๆ ตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปจนถึงกดซื้อของให้เราเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเรา เปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ หรือแม้แต่โครงสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลในระยะยาวไปทางไหน
อืม น่าคิดจริง ๆ ครับ
ค่ะ การที่เราพึ่งพา เอ ไอ มากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ สุดท้ายแล้วมันจะส่งผลดี หรือผลเสียมากกว่ากันในภาพรวม อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันยาวๆ เลยค่ะ
แน่นอนครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมเราจะนำมาเจาะลึกกันอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว